เจาะศักยภาพ ฮัทชิสัน พอร์ต ประเทศไทย ปลดล็อกท่าเรือแหลมฉบังสู่ท่าเรือขนส่งสินค้าระดับโลก หากอ้างอิงรายงานภาวะการค้าระหว่างประเทศของไทยประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ จะเห็นได้ว่าแม้วิกฤตโควิด สิบเก้า จะเกิดขึ้นและส่งผลให้ตลาดสินค้าหลายประเภทในประเทศยังคงซบเซา แต่สถานการณ์การส่งออกของไทยในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ยังคงขยายตัวได้ถึงร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า นับเป็นอัตราการขยายตัวที่สูงสุดในรอบเกือบ สิบเอ็ด ปี โดยมีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นสามพันห้าสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแน่นอนว่าในขั้นตอนการส่งออกสินค้าต่างประเทศ มีสินค้าจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่ขนส่งไปทางทะเล และในจำนวนนี้ต้องผ่านท่าเทียบเรือ ซึ่งอยู่ในความดูแลของ ฮัทชิสัน พอร์ต ประเทศไทย หรือ เอช พี ที บริษัทผู้ประกอบการท่าเทียบเรือชั้นนำของประเทศไทยอย่างแน่นอน จากงานแถลงข่าว ฮัทชิสัน พอร์ต ประเทศไทยได้เปิดเผยถึงทิศทางการดำเนินธุรกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ยืนยันแนวโน้มการส่งออกของไทยว่ามีความสดใส ด้วยยอดการขนส่งสินค้าครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงที่ภาคธุรกิจนำเข้าของประเทศไทยเติบโตขึ้นกว่า ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มูลค่าการส่งออกก็เพิ่มขึ้น สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยอานิสงส์จากการที่ธุรกิจส่งออกของไทยฟื้นตัวจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนทำให้ภาพรวมการส่งออกของประเทศไทยมีมูลค่ารวมที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสาม พันล้านเหรียญสหรัฐในครึ่งปีที่ผ่านมา และในการแถลงข่าวนี้มีการนำเสนอเรื่องทิศทางการดำเนินธุรกิจของ ฮัทชิสัน พอร์ต ประเทศไทย ท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และยังคงกล่าวถึงความคืบหน้าของการสร้างท่าเทียบเรือสินค้าและคอนเทนเนอร์ เทอร์มินอลดี ซึ่งเป็นท่าเทียบเรือ flagship แห่งใหม่ของ ฮัทชิสัน พอร์ต ที่มีขนาดเท่ากับสนามฟุตบอลของทีมพรีเมียร์ลีกรวมกันถึง สี่ สนาม ตลอดจนนวัตกรรมต่างๆที่นำมาใช้บริหารจัดการท่าเทียบเรือสินค้าและคอนเทนเนอร์ที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคแห่งนี้ด้วย อัปเดตทิศทางการดำเนินธุรกิจของ ฮัทชิสัน พอร์ต ประเทศไทย กับโอกาสการเติบโตสวนกระแสวิกฤต สตีเฟน อาชเวิร์ธ กรรมการผู้จัดการ ฮัทชิสัน พอร์ต ประจำประเทศไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้เริ่มกล่าวถึงการวางกลยุทธ์และแนวทางการดำเนินธุรกิจของบริษัท ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิดว่า ฮัทชิสัน พอร์ต เป็นบริษัทในเครือของบริษัทข้ามชาติที่ทำงานด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีที่มีฐานธุรกิจอยู่ในฮ่องกง และมีสำนักงานกระจายไปกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก โดยดำเนินธุรกิจอย่างหลากหลายแบ่งเป็น หก กลุ่มธุรกิจหลัก ได้แก่ท่าเรือและการบริการที่เกี่ยวข้อง การเงินและการลงทุนการค้าโครงสร้างพื้นฐานและพลังงาน ส่วนศักยภาพของ ฮัทชิสัน พอร์ต กรุ๊ป มีการขยายเครือข่าย Worldwide เป็นท่าเทียบเรือ ห้าสิบสอง แห่งทั่วโลก กระจายอยู่ใน ยี่สิบหก ประเทศทั้งในเอเชีย ตะวันออกกลาง แอฟริกาใต้ ยุโรป อเมริกา และออสเตรเลีย ในปี สองพันยี่สิบ ได้บริหารครอบคลุมไประดับโลกถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของบริษัท ฮัทชิสัน พอร์ท ประเทศไทยหรือ เอช พี ที นั้นในปีที่ผ่านมาเราได้รองรับการขนส่งตู้สินค้าได้มากกว่า สาม ล้าน ที อี ยู คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งการตลาดทั้งหมดในประเทศไทย บริษัทจึงมีการจ้างงานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ตำแหน่ง มีการใช้งานปั้นจั่นตู้ยกสินค้าหน้าท่าจำนวน ยี่สิบสาม คัน ในท่าเทียบเรือต่างประเทศของบริษัท เป็นผู้ประกอบการด้านท่าเทียบเรือการขนถ่ายสินค้าขนาดใหญ่ที่สุดในท่าเทียบเรือแหลมฉบังและวางแผนที่จะขยายศักยภาพการดำเนินการของท่าเทียบเรือต่างๆ โดยมีเป้าหมายประมาณ หกจุดเจ็ดห้า ล้าน ที อี ยู ภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า โดยท่าเทียบเรือแหลมฉบังถือว่าเป็นท่าเทียบเรือของประเทศไทย และเป็นประตูหลักของการนำเข้าส่งออกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่าเทียบเรือแหลมฉบังมีตู้สินค้าผ่านท่าถึง เจ็ดจุดหก ล้าน ที อี ยู จากปริมาณตู้สินค้าทั้งหมดของประเทศไทย ที่ทั้งหมดมี สิบจุดห้า ล้าน ที อี ยู ซึ่งถือเป็นท่าเทียบเรือที่ใหญ่อันดับ ยี่สิบ ของโลก และอันดับ สี่ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาบอกว่าท่าเทียบเรืออันดับหนึ่งในภูมิภาคนี้คือท่าเรือ Port of Singapore ซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศขนาดเล็ก แต่ทำไมท่าเทียบเรือขนส่งสินค้าตู้คอนเทนเนอร์เป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาคนี้ได้ นั่นเพราะว่าท่าเรือของสิงคโปร์จัดอยู่ในประเภทเป็นท่าเรือสำหรับขนส่งจากประเทศทางยุโรปอเมริกา และขนถ่ายสินค้าเปลี่ยนไปยังประเทศที่สาม ซึ่งต่างจากประเทศไทยที่เป็นท่าเรือหลักสำหรับการนำเข้าและส่งออกเท่านั้น เพราะสินค้าคอนเทนเนอร์นั้นจะถูกนำเข้าจากประเทศต่างๆมาที่ประเทศไทยขณะที่การส่งออกสินค้าและตู้คอนเทนเนอร์จากไทยก็ไปยังต่างประเทศทั่วโลกมีต้นทางอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบัง ที่ผ่านมาเรือขนส่งสินค้ามากกว่า ห้าร้อย ลำเลือกใช้บริการจาก เอช พี ที ที่ท่าเรือแหลมฉบังช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งในจำนวนนี้เป็นเรือขนส่งตู้สินค้าที่มีขนาดใหญ่พิเศษมีระวางบรรทุกตู้สินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ที อี ยู ถ้าจะให้เปรียบเทียบกิจการท่าเรือในประเทศในภูมิภาคอาเซียนตั้งแต่ท่าเรือแหลมฉบังของไทย ท่าเรือในกรุงย่างกุ้ง เมียนมา ท่าเรือจาการ์ตา อินโดนีเซีย ท่าเรือในมาเลเซีย และท่าเรือในเวียดนาม กลุ่มท่าเรือที่กล่าวมานั้น ท่าเรือในย่างกุ้งเมียนมาก็มีอัตราการเติบโตติดลบอย่างชัดเจน ตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา โดยติดลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และในปีนี้ช่วงครึ่งปีแรกก็มีอัตราติดลบสูงถึง สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว สาเหตุหลักมาจากวิกฤตการณ์ทางการเมืองของเมียนมานั่นเอง ขณะที่สัดส่วนท่าเรือของแหลมฉบังนั้นประเทศไทยในปีที่ผ่านมาตกลงไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้กลับมีการเติบโตถึง สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นแนวโน้มที่ไม่ต่างจากประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซียสาเหตุหลักก็เพราะว่าในช่วงต้นของวิกฤตโควิดเมื่อปีที่แล้วมีหลายท่าเรือปิดให้บริการไปแต่ด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยหลายวิธีของแต่ละประเทศทำให้เกิดการขนส่งสินค้ามากขึ้น แต่อัตราการเติบโตของกิจการท่าเรือที่น่าสนใจก็คือประเทศเวียดนามที่กล่าวได้ว่าเป็นศูนย์กลางของกิจการสินค้าในภูมิภาคในภาคอุตสาหกรรมที่สำคัญในระดับที่ไม่ใช่แค่อาเซียนแต่เป็นระดับเอเชียที่ไปเทียบกับจีนได้ เพราะเวียดนามเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตแบรนด์ชื่อดังหลายแบรนด์อย่างเช่น Samsung Adidas และแม้แต่ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่วิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกแต่ในท่าเรือที่เวียดนามก็ยังมีอัตราการเติบโตถึง สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และในปีนี้มีอัตราการเติบโตสูงถึง สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ต่อมาสำหรับสินค้าส่งออกของประเทศไทยไปยังทั่วโลกนั้นในอเมริกาญี่ปุ่นผ่านทางท่าเรือแหลมฉบังในช่วงครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบเอ็ด มีตัวเลขที่น่าพอใจโดยสินค้าส่งออกห้าอันดับแรกเป็นชิ้นส่วนและอะไหล่ยานยนต์ที่มีอัตราการส่งออกสูง ห้าสิบห้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นเครื่องป้อนข้อมูลคอมพิวเตอร์ผลิตภัณฑ์ยางผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์เอทิลีนและโพรพิลีนผลิตภัณฑ์ chemical ซึ่งตัวเลขการส่งออกก็มีแนวโน้มดีซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญในการกระตุ้นอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจให้ค่อยๆกลับมาได้ ความต้องการด้านบุคลากรในการจัดการท่าเทียบเรือการขนส่งสินค้าและตู้คอนเทนเนอร์ยังคงมีความต่อเนื่อง ประเด็นที่น่าสนใจคือความต้องการบุคลากรที่จะมาทำงานในกิจการท่าเทียบเรือขนส่งสินค้าที่ในอนาคตเชื่อว่าจะมี demand เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงจำเป็นต้องมีบุคลากรที่มีความสามารถและทักษะในรอบด้านมารองรับเพื่อตอบโจทย์อุปสงค์ที่มาจากต่างประเทศโดยในส่วนของการ training ของบริษัทมีการเปิดกว้างพร้อมที่จะรับบุคลากรที่มีทักษะพื้นฐานด้านนี้เข้ามา training โดยบริษัทไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Operation A ในส่วนของ Operator และที่สำคัญบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านการจัดการเทคโนโลยีซึ่งต้องการแรงงานที่มีทักษะสูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ